ยังลูกอ่ะ เลดี้ เลดี้จ๋า เอ้ย เลดี้ กินข้าวไปลูก กินข้าวไป กำลังมารับมวยมวยแท้แล้วกาก้าไปใช้นี่ เลดี้ เลดี้เอ้ย เอ้ยล่ะคนสวย กาก้าไปใช้นอ กาก้าไปใช้นอ งามคือเก่าอยู่ แม่งามอยู่แล้วล่ะแม่ เออเอาสิไปใช้บัดนี้ เอา โอ้ยไปไล่แมกนัมตีออกไปเด้อ ออกไปเด้อแมกนัมออกไปเด้อ นั่น นี่ล่ะ เอ้ยเลดี้เอ้ย นั่งงามบ่แม่งามบ่งามคือเก่าล่ะอีหล่ะงาม ไล่อุ้ยมาไล่มาโกรธแท้ นุ่งสุดโกยมาเกิดยับนี้เด้อแมกนัม อย่ามาใกล้กูเด้อแมกนัม เออ เห็นบ้านหนึ่งล่ะ บ่ให้เขามาใกล้มันวะ อ้าวผู้ใดนี่ เอา โอ้ยคอฟฟี่เอ้ยเอ้ย เออเออเออไปไปไปอย่ามากวนได้ดีไป จ้าแม่ปะเมื่อบ้านเฮาแม่ปะ ไป เอาอ้อยเด้เมื่อบ่ เอาอ้อยไปเฮ็ดเลดี้เด้อ ไปเมื่อบ้านเมื่อบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปเว้ากับไอ้กาก้ากัน กาก้า กาก้าจ้า เออน่ะกาก้าเสียงแหบ เออแน่แม่ กาก้ามาจะใส่ลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ซื้อแนวกินมาให้ ตกซื้อวัตถุนะมาให้พ่อ